สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมตอนนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ เนื่องจากนะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ มีธุระนะครับที่จะต้องทำนะครับ ดังนั้นนะครับ จึงไม่ได้ไปที่หมู่บ้านจำปาดงนะครับ FC นะครับหวังว่า FC คงเข้าใจเนาะนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่ตรงจุดนะครับ ที่ ปู่ปาริจิตนะครับ เคยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ FC ตอนนี้บอกเลยว่า เงียบเหงาครับ กกอกตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าเงียบเหงานะครับผม ก็คิดว่าปิดตำนานลงแล้วนะครับ นะฮะปิดตำนานลงแล้วนะทุกคน เอาละครับผมก็จะเดินไปนะครับยังจุดที่ องค์ปู่ปาริจิตนะครับ เคยประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ เอาละครับปิดแล้วนะครับ FC ตำนานกกอกนะครับ นี่นะครับ ก็รอยตัดตอหม้อออกนะฮะ ก็คือจบเนาะ นะครับ ก็ให้เป็นเขาเรียกว่า คืนสู่สภาพป่าไป นะครับ มันเคยเป็นป่าก็ให้เป็นป่าไปเลยนะครับผม ก็ที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นของหลวงนะฮะ ตอนนี้นะครับที่ผมมาเนี่ยครับ ก็เจอพี่ หนูนานะครับผมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ นะฮะนี่ ไม่เหลือใครแล้วนะ FC นะครับ บอกเลยว่าปิดตำนานลงนะครับ อันนี้ผมก็มาเก็บตกนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยคือแบบ โอ้โหมันวุ่นมากเลยนะ FC นะ ไม่ได้มีเวลามาถ่ายตอนจุดตรงนี้เลยนะ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ผมอยู่กกอกนะครับ ก็คือเอ็มเดอร์นะครับเขาก็ยังอยู่ที่กกอกนะครับ บ้าน มีบ้านอยู่ที่นี่นะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับ ผมก็ยัง ต้องอาศัยอยู่กกอกต่อไปนะครับ ส่วนที่จำปาดงก็จะไปบ้าง นะครับผม ซึ่งระยะทางก็ไกลอยู่นะครับ FC ในการเดินทางนะครับ เมื่อวานจับ GPS ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ในการเดินทางนะครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นร่องรอยการรื้อถอนนะครับ ปิดตำนานลงไปแล้วนะ ทุกคน ปู่ปาริจิตก็ไปอยู่ที่บ้านจำปาดงนะฮะ รถก็ยังคงวิ่งผ่านไปอย่างต่อเนื่องนะครับ FC เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักนะครับ วันนี้นะครับ FC ดูนะครับ ท้องฟ้านะครับ นี่เลยนะฮะ สดใสมากเลยนะครับ ท้องฟ้าสดใสมากนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลานปูนเก่านะครับ ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ FC ครับ อันนี้ โอเค อันนี้ต้นฝ้ายนะ FC นี่ มีดอกฝ้ายนี่ครับฝ้าย นะครับมีฝ้ายด้วยนะครับ ป้ายนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะครับ FC นะครับ หลังจากที่มีข่าวดังที่ตอนที่ยึดเนาะ นะครับ ในครั้งนั้นนะครับ นักข่าวเต็มไปหมดเลย ตำรวจนะครับที่นี่นะครับ คือรื้อไปหมดนะ FC นะครับรื้อไปหมดนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะเก็บรายละเอียดต่อหรือเปล่า เพราะว่ามี อันนี้อยู่ใน FC ปูนนะ ครับมีปูนที่เทอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรื้อหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะถ้าเกิดว่า เขาให้เอาแค่พญานาคออกก็คงไม่เป็นไรหรอก นะครับพวกปูนที่เทอยู่ก็คงจะเอาไว้อย่างนี้แหละ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งขององค์ปู่ พ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะครับวงเล็กนะครับ นั่นก็เป็นอ่างน้ำนะฮะ ก็เป็นอ่างน้ำครับ ก็เป็นเศษนะ เขาเรียกว่าเศษ แห่งความทรงจำนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่ก็โอเคนะ FC นะครับ ก็ยังมีต้นไม้นะครับพวกต้นพวกนี้ดีนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะร่มเงานะครับมันมีต้นเนี่ย มีอยู่4ต้นนะครับ FC อันนี้ต้นอะไรครับนะ FC คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าต้นอะไรนะครับ ก็คือต้นมันตรงมากเลยสวยครับใบเยอะด้วยนะครับ เนี่ย ต่อไปในอนาคต4ต้นข้างหน้านี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ จะให้ความร่มเงา นะครับ นะให้ความร่มเงานะเพราะว่าขนาดต้นน้อยๆเนี่ยยังมีร่มเงาเนี่ยผมยังสามารถหลบเงาได้เลย นะครับ นี่ประโยชน์ของต้นไม้นะครับ ประโยชน์ของต้นไม้นะ FC นะครับ อย่าไปตัดเขาทิ้งนะครับ ใครตัดทิ้งนี่มีความผิดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของป่าสงวนแล้วนะครับผม เพราะจริงๆผมก็เป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วนะเพราะว่า ถ้าเราไม่มีต้นไม้เนี่ยเราจะหลบร่มยังไงเราจะเอาบรรยากาศออกซิเจนสดชื่นยังไงนะครับนี่ครับ อย่างที่บอกเนาะกลางวันเนี่ยคือว่ารถผ่าน ไปมานะครับนะรถผ่านไปมานะครับผม อันนี้ก็เป็นเศษยางรถยนต์นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ารถยนต์ได้ใช้ประโยชน์ไหมนะครับก็ไม่รู้นะ แต่เขาก็หามาเผื่อไว้นะครับทุกคน แล้วนี่ก็เป็นฟางนะฮะ ผมเคยเห็นเขาทำกันอยู่นะฟางแต่ว่า ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเอาฟางเนี่ยนะครับมาประกบองค์ปู่กับเหล็กใช่ไหม นะครับ ตอนแรกน่าเป็นอย่างนั้นแต่ไปมาก็ ใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามัน มีขนาดที่เล็กแล้วก็สามารถ นี่ก็เป็นยางรถยนต์นะ FC นะครับ จริงๆเขาก็ขนยางมากันเยอะนะครับเพื่อที่จะ ใช้ นะครับ แต่จริงๆแล้ว นะครับใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์อ่ะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายที่เขาติดเอาไว้ว่า นะครับ ตรวจยึดเนาะ อันนี้ก็คือยึดนั่นแหละแต่คราวนี้ จบแล้ว นะครับแต่ว่าที่ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ของหลวงนะ FC นะครับ นะ ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับที่ ตั้งนะครับตวง ช่วงนะครับเศียรปู่นะครับ คือ ผมนะครับ แมงกะบี้นะครับอยู่ตั้งแต่แรกเลยนะครับตอนที่เขายังไม่ได้ ก่อสร้างนะครับพญานาคนะ อยู่ตั้งแต่ ที่จำได้ก็คือผมมาทีหลัง ผมมาทีหลังวันที่เขาเลื่อยไม้วันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ดินนะครับดินโถมใช่ไหม นะครับที่ผมจำความได้นะครับแล้ววันนั้นที่ผมมาตอนคืนเนี่ย ก็ลุงพลก็เรียกประชุมยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับนะหน้าใหม่ที่ผมเพิ่งมาเนี่ยช่วงคืนแล้วก็ให้มาแนะนำตัวนะครับก็มี แมงกะบี้เนาะมีใครอีกนะ ตุงนางชาแนลนะที่ผมจำได้นะครับแล้วมีใครอีกนะครับ ก็วันนั้นที่รายงานตัวยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับก็มีไม่กี่ช่องหรอก 3-4 ช่องนี่แหละ นะครับ เรื่องราวต่างๆตรงนี้มีมากมายนะครับ แล้วผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับช่องแดกเดอร์เนี่ยที่สัมภาษณ์ผมเนี่ยเขาให้ผมปั่นจักรยานฮะ ปั่นจักรยานมาตรงเนี้ยแล้วแอดน้อยวิ่งตามนะฮะวิ่งมานะครับแล้วก็พี่เจเป็นคนถ่ายเนาะ นะครับแล้วก็ พาผมมาสัมภาษณ์ประมาณตรงนี้แหละ นะครับประมาณตรงนี้แหละแล้วก็FC ได้รู้จักผมนะว่าผมมาจากไหน นะครับก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของผม นะครับเรื่องราวความทรงจำดีๆนะครับนะ ก็คลิปนี้นะ FC นะครับผมก็มาถ่าย FC ได้รำลึกความหลังกันนะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ถ่ายแค่วันเดียวนี่แหละครับ วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันก็จบแล้วก็คือจบ นะครับผม ตรงนี้ ก็เป็น สะพานนะครับเป็นสะพาน เป็นคลองข้างหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นอนตาชาญมั้ง นะครับ นะครับไปผมไม่ได้มานานเลยนะ FC นะ เพิ่งสังเกตว่าน้ำมันก็ใสอยู่นะครับแต่ว่ามันมีต้นไอ้นี้อยู่ครับต้นน้ำหนามเนี่ย นะครับไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ นี่นะครับคลองทางด้านหลังนะ ตอนนี้ก็ตะขบเต็มไปหมดเลยเนาะ นะครับที่ทางไทยบ้านนอกเขาเอามาปลูกนะครับต้นไม้นะฮะ ที่ผมพา FC มาเนี่ยนะครับผม นะฮะตรงนี้เนี่ย FC จำได้ไหมครับ แล้วก็จุดประมาณตรงนี้แหละนะครับที่ผม สัมภาษณ์เอ็มเดอร์นะครับเป็นคลิปแรกของผมนะฮะที่ ได้สัมภาษณ์เอ็มเดอร์นะ วันนั้นผมไปยก แค่ไม้ไผ่มานะครับ แล้วก็ตั้งประมาณตรงนี้นี่แหละนะครับตั้งตรงนี้แล้วให้ เอ็มเดอร์นั่งตรงนี้แล้วผมก็สัมภาษณ์นะครับแล้ว ฉากหลังเป็น องค์ปู่ปาริจิตนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับแล้วก็มียูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็เดินกันไปเดินกันมาตรงนี้นะครับนะมาทำคอนเทนต์กันอะไรกันช่วงเย็นๆนะครับ ที่ผมจำได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น เถียงนาน้อยนะ FC นะครับอันนี้เป็นต้นลำไยนะฮะ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ได้หรือเปล่า FC ฮึบ นะ เถียงนาน้อยนี่ก็มีประวัติเหมือนกัน นะครับ ก็แล้วแต่วิจารณญาณ FC นะครับไหนลองขึ้นไปสิ นะครับผมก็ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วเนี่ย ตั้งแต่สมัยเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆแล้วผมมาทำคลิปนะครับถ่ายไปเรื่อยๆนะ ช่วงนั้นอะ เย็นนะ FC นะครับเย็นครับ เถียงนาตรงนี้เย็นมากเลยครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นทางด้านหลังนะครับ นะฮะ เห็นทางด้านหลังเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับที่ บ้านกกอกนะครับ ก็ได้นะครับเงียบสงัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า นะครับ ลุงพลป้าแตนย้ายไปอยู่นะครับจำปาดงนะครับผม จริงๆถ้าอยู่ตรงนี้เราเห็นปู่ปาริจิตไปแล้วนะครับ ท้องฟ้าสดใสเนี่ยวันนี้ เหลือแต่ความทรงจำเท่านั้นนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ใน FC นะครับผม วันเวลามันไม่อาจจะย้อนคืนได้นะ FC นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เดินหน้าลุยต่อนะครับ ผมก็จะลงทางดูบันไดฮะ นะ บันไดแข็งแรงมากนะ ครับเราก็ปิดตำนานไปด้วยกันนะครับตำนานปู่ปาริจิตบ้านกกอกปิดตำนานนะครับ โอ้ผมก็หลบร่มก่อนทีครับพอดีมันมีร่มอยู่นะครับโอ้โห ผมบอกเลยครับทำงานตอนกลางวันแล้วตากแดดเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ นะ ต้องทนความร้อนให้ได้นะครับ ทาง FC มาร่วมกันปิดตำนานด้วยกันนะครับ เมื่อวานก็เป็นข่าวใหญ่โตนะครับสำหรับการย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะครับ นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับอย่าลืมนะ FC นะครับกดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับ ช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับช่องตระกูลแมงฟิล์ม สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะครับสวัสดีครับ